กราบสวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเตะนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ทางฟุตบอลนะครับคือวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ผมหยิบมาฝากเพียงแค่ ห้า คู่เองเท่านั้นนะครับแล้วเราก็จะอยู่ในการของ FIFA Club World Cup นะครับรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็ คอนคาเคฟโกคัพนะครับรอบแบ่งกลุ่มเช่นเดียวกันนะฮะโดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นหน้าเชลซีเปิดบ้านฉับลอสแองเจลิสคู่ที่สองโบคาจูเนียร์นะฮะเปิดบ้านเจอเบนฟิก้าและคู่ที่สามนะฮะฟลาเมงโก้นะครับเปิดบ้านฉับเอสเปรานนะครับส่วนคู่ที่สี่ปานามาเปิดบ้านฉับกวาเดลูปและคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะครับผมจาเมกาเปิดบ้านฉับโกเตมาลานะครับ ส่วนกิจกรรมทายสกอร์ก็จะเป็นหน้าคู่แรกเช่นเคยนะครับสามารถพิมพ์ตอบทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งที่ห้องอาหารของเรานะครับก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงหรือว่าเวลาตีหนึ่งตรงนะครับแล้วก็สามารถส่งมาได้ในแอปตัว L สีเขียวนะครับผม ซี เค ห้า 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 หรือว่า ซี เค ตองห้านะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมแปะลิงก์ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแค่เลื่อนลงมาข้างล่างเดียวก็เจอลิงก์เลยนะฮะแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับผมฝากท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับผมและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับเราก็ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มมาที่คู่แรกเลยนะครับในศึกของ FIFA Club World Cup นะฮะโดยจะเป็นหน้าเชลซีนะครับเจอกับทางหน้าของลอสแองเจลิสในเวลาตีสองตรงนะครับอันนี้แคปแรกก็จะเป็นหน้าเชลซีนะฮะต่อที่เมตรเจ็ดสิบห้าส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิ๊กนะครับอยู่ที่หนึ่งเมตรครึ่งและกำแพงสูงต่ำนะฮะอยู่ที่สามเมตรถึงสามเมตรยี่สิบห้านะครับ โดยที่คู่นี้นะครับผมเราก็จะอยู่กันในกลุ่มดีนะครับแถม head to head ของคู่นี้ก็ยังไม่มีอีกด้วยนะฮะงั้นเรามาดูฟอร์มของเชลซีก่อนนะครับโดยผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึงแปดครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่สองครั้งเองนะครับโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึงหกครั้งเลยนะครับจบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งซึ่งนัดล่าสุดของเชลซีนะครับก็เพิ่งคว้าแชมป์กับทางด้านของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมานะครับโดยการที่พวกเขาสามารถเอาชนะเรอัลเบติสไปนะครับที่สี่ประตูต่อหนึ่งส่วนฝั่งลอสแองเจลิสนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ไม่แพ้กันเลยนะครับชนะถึงสี่ครั้งยันเสมอไปอีกหกครั้งโดยเฉลี่ยยิง สองจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึงสี่ครั้งเลยนะครับจบเกมสูงไปอีกเจ็ดครั้งซึ่งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มแคนซัสไปนะครับที่สามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยฝั่งเชลซีนะฮะก็จะมีตัวเจ็บค้างสต็อกเพียงแค่หนึ่งรายเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของเวสลีย์โฟฟาน่าส่วนทางด้านของสภาพทีมก็น่าจะชุดเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านนิโคลัสแจ็คสันเบโดเนโตนะครับโคพาเมอร์โนนี่มาโดเอเก้แล้วก็มาร์โกโกเรยานะครับทางฝั่งลอสแองเจลิสที่เป็นตัวแทนจากเจ้าภาพนะครับก็จะมีตัวเจ็บค้างสต็อกเพียงแค่สองรายเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าโอดินโฮมแล้วก็โลเรนโซเดลาวันเล่นะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาเองนะฮะนัดนี้นะครับก็จะมีชื่อหน้านาธานออดัสเจเรมี่โอเบบิเซ่เดนิสบูอองกาแล้วก็มาร์คเดลกาโดนะครับ สำหรับนัดนี้นะครับผมก็จะเป็นนัดแรกกับทางฝั่งของเชลซีนะฮะที่เล่นในการนี้นะครับซึ่งบวกกับสภาพทีมของพวกเขานะก็ถือว่าค่อนข้างจะพร้อมเลยนะครับหลังจากที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์กันหน้าของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมานะครับซึ่งงานนี้นะครับส่วนตัวผมมองนะฮะว่าทางฝั่งเชลซีถือว่าน่าจะกินนิ่มอยู่เหมือนกันนะครับถึงแม้ทางฝั่งของลอสแองเจลิสนะฮะก็จะเป็นตัวแทนจากเจ้าภาพก็ตามนะครับแต่บวกกับว่าสไตล์การเล่นของพวกเขาแล้วก็ศักยภาพของนักเตะผมมองว่าค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรเลยนะครับแล้วบวกกับทางฝั่งเชลซีเองนะฮะนักเตะก็ได้พักกันแบบเต็มสูบเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมต่อมาในหน้าของเชลซีนะฮะที่หนึ่งเมตรครึ่ง เรามาต่อกันคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นหน้าของโบคาจูเนียร์เจอกับทางหน้าของเบนฟิก้านะฮะในเวลาตีห้าตรงแฮนดิแคปแรกก็เปิดให้หน้าของเบนฟิก้านะฮะต่อที่จุดเจ็ดห้านะครับส่วนราคาสองนามาอีกหนึ่งกิ๊กอยู่ที่ครึ่งเมตรและกำแพงสูงต่ำนะฮะอยู่ที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่งนะครับ โดยในคู่นี้นะครับเราก็จะอยู่กันในกลุ่ม C นะฮะและแถม head to head ของคู่นี้ก็ยังไม่มีอีกด้วยนะครับผมงั้นเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของโบคาจูเนียร์ก่อนนะครับโดยผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึงห้าครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมนะครับแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้เพียงแค่สี่ครั้งเองนะฮะแล้วก็จบเกมสูบไปอีกสี่ครั้ง นัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้อินดิเพนเดนเต้ไปนะครับที่หนึ่งต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งเบนฟิก้านะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าสุดปังเลยนะครับพวกเขาสามารถชนะไปได้ถึงหกครั้งยันเสมอไปอีกสี่ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง สองจุดเก้า ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าไปมาได้ถึงห้าครั้งจบเกมสู่อีกห้าครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอลิสบอนมานะครับที่หนึ่งต่อหนึ่ง สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับตัวฝั่งของโบคาจูเนียร์นะครับนัดนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานหน้าของเอดิสันคาวานี่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับและตัวชูโรงของโบคานัดนี้นะครับก็จะมีชื่อหน้าเอซิเกลเซบายอสแฟรงค์ปาซิออนนะครับเควินเซนอนลุยอัสวินคูล่าแล้วก็มาโกสโลโคนะครับส่วนฝั่งเบนฟิก้าเองนะฮะวันนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานหน้าอเล็กซานเดอร์บาร์นะครับกับมานูซิวาที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนทางด้านของตัวชูโรงนะครับผมก็จะมีชื่อด้านของนิโคลัสโอตาเมนดี้อินเคลดิมาเรียนะครับแล้วก็เอวาเกดอสฟาบริดิตนะฮะที่ถือว่าเป็นตัวแบกของทีมเลยนะฮะจากซีซั่นล่าสุดนะครับก็สามารถทำประตูได้ถึงสิบเก้าประตูเลยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูภาพหมองทั้งคู่นะครับผมส่วนตัวผมมองนะครับว่าทางฝั่งเบนฟิก้าถือว่ามาตรฐานค่อนข้างจะดูดีกว่ามากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าทางฝั่งของโบคาจูเนียร์นะครับก็อาจจะมีแข้งดังๆที่คุ้นหูกันอยู่บ้างนะฮะแต่ผมมองว่าพวกเขาเลยจุด peak ของพวกเขามาเลยนะครับส่วนทางฝั่งของเบนฟิก้านะครับผมก็เป็นดีกรีรองแชมป์จากลีกโปรตุเกสอีกด้วยนะครับซึ่งผมมองว่าพวกเขาน่ายกความมั่นใจมาแบบเต็มเปี่ยมนะฮะและบวกกับฟอร์มของพวกเขานะครับที่สิบสามนัดล่าสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับแถมสามารถชนะถึงเก้าครั้งยันเสมอไปอีกสี่ครั้งซึ่งสวนทางกับหน้าของโบคาจูเนียร์พอสมควรเลยนะครับโดยที่สี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมต่อมาหน้าของเบนฟิก้านะฮะที่จุดห้านะครับ เรามาตัวคู่ที่สามนะครับผมก็จะเป็นฝั่งฟลาเมงโกเปิดบ้านกับเอสเปลาส เอฟ ที นะครับในเวลาแปดโมงเช้าแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดห้าหน้าของฟลาเมงโกนะครับตอนที่หนึ่งเมตรครึ่งส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิกนะฮะอยู่ที่เมตรยี่สิบห้าและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ สำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการเจอกันของกลุ่มดีนะครับแถมให้ดูเทสของคู่นี้ก็ยังไม่มีอีกด้วยนะฮะ งั้นเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของฟลาเมงโก้ก่อนนะครับโดยฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึงเจ็ดครั้งเสมอสองแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดห้า ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึงสองครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงอีกเพียงแค่สามครั้งซึ่งนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มฟอร์ตาเลซ่านะครับที่ห้าต่อศูนย์ส่วนฝั่งเอสเปรัสเองนะครับผมผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับพวกเขาสามารถชนะถึงเก้าครั้งยันเสมอไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิง สองจุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดสอง ลูกต่อเกมนะครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของสตาดิดูดิเซียนมานะครับที่หนึ่งต่อศูนย์ สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยฝั่งของฟลาเมงโกเองนะฮะก็จะมีตัวเจ็บค้างสต็อกเพียงแค่หนึ่งรายนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าของนิโคลัสเดลาคูนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บนะครับและตัวชูโรงของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าของจอร์เจียนเดอารัสเกตามิคาเอลและก็เปโตนะครับ ส่วนฝั่งเอสเปลานะครับตัวเจ็บค้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่หนึ่งรายนะฮะแล้วก็จะเป็นหน้าของโรเซ่อาโอลูนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในนัดนี้นะครับผมก็จะมีชื่อหน้าของยูเซฟเบลลี่แล้วก็ยัตซินเมเลียนะครับ แล้วถ้าเรามาดูภาพของทั้งคู่นะฮะโดยฝั่งของฟลาเมงโกเองนะครับเหมือนว่าตอนนี้นะครับพวกเขาจะอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่แถมสื่อนอกก็มองว่าพวกเขาเป็นทีมเต็งจากกลุ่มดีอีกด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเรามาวัดเฉพาะตัวนักเตะนะฮะทางฝั่งของฟลาเมงโกถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่ามากๆเลยนะครับก็จะเป็นนักเตะจากชาวบราซิลนะครับแล้วก็อุรุกวัยนะฮะที่มีชั่วโมงบินค่อนข้างจะสูงอยู่พอสมควรนะครับส่วนทางฝั่งเอสเปลานะครับผลงานของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างจะยอดเยี่ยมมากๆเลยนะฮะถ้านับแค่เฉพาะเกมลีกจากอินโดนีเซียนะฮะพวกเขาเป็นแชมป์ถึงแปดสมัยเลยนะครับจากเก้าซีซั่นนะครับแล้วก็รวมไปถึงกับซีซั่นปัจจุบันอีกด้วยนะฮะแต่ว่าผลงานในระดับทวีปนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นในรายการของแอฟริกันแชมเปี้ยนลีกนะครับพวกเขาก็ตกรอบแปดทีมสุดท้ายอีกด้วยนะฮะซึ่งถ้าเรามาเทียบภาษีแล้วนะครับทางฝั่งฟลาเมงโก้ก็ค่อนข้างจะดูดีมีภาษีมากกว่านะครับแต่ส่วนตัวผมมองนะฮะว่าจุดที่เปิดให้วันนี้ค่อนข้างจะแรงกันไปนิดหนึ่งนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองนะฮะว่าฝั่งของฟลาเมงโก้นัดนี้ก็น่าจะเบียดชนะไปได้เท่านั้นเองนะครับ อย่างไรสำหรับคู่นี้ผมรองไว้หน้าเอสเปลานะครับที่หนึ่งเมตรครึ่งนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่สี่นะครับในศึกของคอนคาเคฟโกคัพนะครับจะเป็นรอบแบ่งกลุ่มของปานามานะครับเจอกับทางด้านของกวาตาลูปในเวลาหกโมงเช้านะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดห้าหน้าของปานามานะครับตอนที่เมตรยี่สิบห้าส่วนราคาสองนะครับไหลเข้าไปอีกหนึ่งคลิกที่หนึ่งเมตรครึ่งและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่งนะครับ โดยในคู่นี้นะครับเราก็จะอยู่กันในกลุ่ม C นะฮะและแถม Head to Head ของคู่นี้ก็จะเป็นเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับโดยจะเป็นทางฝั่งของปานามาที่เปิดบ้านเอาชนะกัวตาลูปไปได้ที่สามต่อสอง แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของปานามานะครับพวกเขาก็สามารถชนะเพียงแค่สี่ครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปห้าครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมนะครับแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าวิวได้ถึงสามครั้งจบเกมสูงไปหกครั้งซึ่งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มนิการากัวไปนะครับที่สามต่อศูนย์ส่วนทางด้านของกัวตาลูปนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปเพียงแค่สองครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดสี่ ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึงหกครั้งจบเกมสูงอีกเพียงแค่สามครั้งเองนะครับนัดล่าสุดนะฮะคือการที่สามารถบุกไปชนะนิการากัวนะครับที่หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนทางด้านของสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะครับถ้าตามส่วนตัวที่ผมมองนะฮะผมมองว่าคู่นี้พวกเขาน่าจะไม่มีใครยอมใครกันง่ายๆแน่ๆเลยนะครับส่วนฝั่งของปานามาเองนะฮะชื่อชั้นของพวกเขาอาจจะดูดีกว่าก็ตามนะครับแต่ว่าทางฝั่งกัวตาลูปเองนะครับผมก็ถือว่าไม่น้อยหน้าเลยนะฮะซึ่งถ้าเรามาเทียบผลงานกันนะฮะทางฝั่งกัวตาลูปเขาคะแนนจะดูดีมีสีมากกว่านะครับและแถมนัดนี้ก็เป็นนัดแรกของทั้งคู่อีกด้วยนะครับซึ่งผมมองว่าพวกเขาน่าจะเล่นกันแบบรัดกุมอยู่พอสมควรเลยครับส่วนตัวผมก็เชื่อนะครับว่าพวกเขาน่าจะยิงกันไม่ขาดนะครับผมยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองไม้หน้าของกัวตาลูปนะครับที่หนึ่งเมตรขึ้นครับ เรามาต่อกันคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นหน้าจาเมกาเปิดบ้านกับกัวเตมาลาในเวลาเก้าโมงเช้าเลยนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของจาเมกานะฮะต่อที่ครึ่งเมตรนะครับส่วนราคาสองในเรามาอีกหนึ่งคลิกที่ปอปาและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรถึงสองเมตรยี่สิบห้านะครับผม สำหรับคู่นี้นะครับเราก็จะอยู่ในกลุ่ม C นะฮะโดยที่ Head to Head แปดปีให้หลังวันนี้ก็เจอมาถึงสามครั้งแล้วก็จะเป็นฝั่งของจาเมกานะครับที่สามารถชนะถึงสองครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นฝั่งของจาเมกาที่สามารถเปิดบ้านถล่มไปได้ถึงสามต่อศูนย์แล้วก็จะเป็นเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี้เองนะครับในส่วนของบอลโลกรอบคัดเลือกนะฮะ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของจาเมกานะฮะก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะถึงห้าครั้งเสมอสามแพ้ไปเพียงแค่สองครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึงห้าครั้งจบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนะครับนัดล่าสุดนะฮะคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะกัวเตมาลามานะครับที่สามต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งของกัวเตมาลานะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าไม่น้อยหน้านะฮะโดยการที่เขาสามารถชนะถึงห้าครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเจ็ดครั้งนัดล่าสุดคือการที่บุกไปแพ้กับจาเมกามาครับที่สามต่อศูนย์ ส่วนทางด้านของสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราฟังจาเมกานะฮะก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่ามากๆเลยนะฮะโดยที่ผลงานห้านัดล่าสุดจากธุรการวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งเลยนะครับแถมนัดล่าสุดคือการที่สามารถเอาชนะทางด้านของกัวเตมาลาอีกด้วยนะฮะที่สามต่อศูนย์ส่วนฝั่งของกัวเตมาลาเองนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างจะขาดความสม่ำเสมออยู่พอสมควรนะครับโดยที่ผลงานห้านัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่สองครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสองครั้งนะครับซึ่งผลงานที่ชนะส่วนมากนะครับก็จะเป็นการชนะในบ้านตัวเองซะมากกว่านะฮะแต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นการเล่นในสนามกันนะครับซึ่งผมว่าพวกเขาน่าจะลำบากอยู่พอสมควรเลยนะครับโดยตามสถิติเลยนะฮะคู่ที่เจอมาถึงแปดครั้งเลยนะครับแล้วก็ทางฝั่งของกัวเตมาลาก็สามารถชนะจาเมกาเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับเมื่อปีสองพันสิบสองนะฮะอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อมาหน้าของจาเมกานะครับที่ปอปาตะกมนะครับ และเป็นยังไงบ้างผมห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้ถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจนะครับก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปเลยนะครับอย่าลืมนะฮะเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับผมส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปนะฮะผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับแล้วก็ห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะฮะว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างโดยคู่แรกนะครับผมต่อเชลซีไปนะฮะที่หนึ่งเมตรครึ่งและคู่ที่สองต่อเบนฟิก้านะครับที่จุดเจ็ดห้าส่วนคู่ที่สามครับผมรองมาหน้าของเอสเปลานะครับที่หนึ่งเมตรครึ่งและคู่ที่สี่นะครับผมรองมาหน้าของกัวเตลูปนะครับที่หนึ่งเมตรครึ่งนะครับและคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะครับผมต่อมาหน้าของจาเมกานะฮะที่ปปาตะกมนะครับ แล้วก็ก่อนจะปิดคลิปไปนะครับผมขอฝากห้องอาหารไปอีกนิดหนึ่งนะครับที่ห้องอาหารของเรามีอาหารจานเด็ดพร้อมเสิร์ฟนะครับในแอปตัว L สีเขียว ซี เค ห้าห้าห้า หรือว่า ซี เค ตองห้านะครับอย่าลืมใส่แอดทำหน้าด้วยนะครับถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมแปะลิงก์ข้างล่างเรียบร้อยเลยครับแค่เลื่อนลงมาข้างล่างเดียวก็เจอลิงก์เลยนะฮะแล้วผมก็ขอฝากทุกท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ